ถึงสิแห้ง สิแล้งครับ น้ำบ่ได้หด ก็ยังโป่งดีเด้อพี่น้องพุ่นนะ อันนี้ก็คือหญ้า เนเปีย สวัสดีครับ ผมมงคลเกษตรฟาร์มเด้อพี่น้อง อันหญ้าที่พี่น้องเห็นนี่นะครับ เป็นหญ้าเนเปียจักรพรรดิครับ อัตราเกิดนะครับ พี่น้อง หญ้าชนิดนี้นะครับ ทนแล้งครับ ยังคือว่าจั่งซั้นติเนี่ยน้ำสาผมเนี่ย ผมบ่ได้ตากหดนี่พี่น้อง ผมหดอยู่ตั้งแต่ก่อนปีใหม่นู่นน่ะผมหดไว้ครับ อัตราการแตกกอดีแท้ๆครับพุ่นน่ะนี่พี่น้อง ขนาดตัดแล้วดินแห้งๆนะครับนี่ อืมนี่ครับพุ่นน่ะ อันนี้ก็เป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งเป็นตะปลูกที่พี่น้องไม่ให้ตั๊กแตนครับ ให้ตั๊กแตนแน่ ให้งัวให้ควายแน่พี่น้อง ขนาดแห้งบัดนี้ครับ ผมบ่ได้หดน้ำเป็นเดือนแล้วเดิครับพุ่นน่ะ โอ้ เป็นตะปลูกเป็นตะปลูกครับนี่ ทนแรงดีขนาดครับพุ่นน่ะแตกเป็นกอเป็นเงาเด้อพี่น้องเนี่ยช่วงนี้ ผมปลูกหน้าฝนครับอันนี้ช่วงนี้ ปลูกหน้าฝนไปขอบสระครับ แต่ว่า หน้าฝนก็บ่เท่าใดเดะพี่น้องหน้าฝนน่ะ ก็เกิดอยู่ก็บ่งามปานใดครับก็เอาปุ๋ยมาใส่แหน่ เอาฝุ่นมาใส่แหน่ครับฝุ่นขี้หมูขี้งัวนะครับ เนี่ยมึงดูพี่น้องเด้อ ขนาดแห้งๆแล้งๆนี่นี่ครับ สิว่าเอา หญ้าน้อยๆก็มาถ่ายสู่หมู่เบิ่งสิว่าปีกบ่แม่นครับ ผมคือ ที่ผมถ่ายนะครับ ผมอยากให้พี่น้องปลูกคือกันครับว่า หญ้าชนิดเนี่ย มันก็แตกกอดีคือกันครับ แตกกอดีแล้วก็ ทนแล้งครับมันแค่ปลูกไว้โน่นจังซี่นะครับ พี่น้องนี่ ปลูกไว้โน่นๆจังซี่คุ้มคู่จังซี่ มันก็ทนแล้งทนฝนได้ดีครับหญ้าชนิดเนี่ย นี่เปียจักรพรรดินี่ครับ สิ่งที่เขาบ่มักก็คือ น้ำแช่ น้ำขัง มักซุ่มซื่นแต่บ่มักน้ำแช่เนี่ย มึงดูครับพุ่นน่ะ แตกขึ้นคักขึ้นแนงเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ จุ่มจุ่มพุ่นน่ะ อืม นี่ครับหมู่หนึ่ง ก็อยากให้ปลูกครับเนี่ย มันเป็นพืชที่ใส่น้ำหน่อยพร้อมครับเนี่ยอยู่ไสก็ปลูกได้ขอแค่โนนครับขอแค่โนนๆจักหน่อยครับยามฝนก็ให้มันโนนจักหน่อย คือบ่ให้น้ำแช่น้ำขังสินะครับ ยามแล้งเขาก็สิได้ โป่งหน่อแตกยอดจั่งซี้ครับ โป่งออกมาเป็นจุ่มจุ่มจั่งซี้ครับ ถ้าพี่น้องใส่ปุ๋ยแล้วก็น้ำรดดู๋ดู๋แฮ่งสิแตกดีกว่านี้ครับ ก็เลยเก็บเอาความรู้เล็กๆน้อยๆครับเกี่ยวกับหญ้ามาฝากพี่ฝากน้องครับ เข้ามาชมฮอดนี่พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ ด้านล่างคลิปได้เด้อครับแล้วก็ ถูกใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปครับ ถ้าอยากเห็นคลิปดีๆแบบนี้ตลอดตลอดนะครับอย่าลืม กดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อกดกระดิ่งครับ คลิปดีๆแบบนี้ก็สิไปแจ้งเตือนพี่แจ้งเตือนน้อง ในโทรศัพท์พี่น้อง ทุกๆครั้งที่ผมอัปโหลดคลิปครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ